อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงอยู่ที่ด่านพรมแดนครับ พามาเลาะพามาทัวร์นะ บรรยากาศก็ บรรยากาศก็ก็เงียบเหงาขนาดเลยครับพี่น้อง คนบ่ค่อยมีนะครับ ด่านก็ยังบ่เปิด ดูครับ ประกาศขายเฮือนนะครับ ประกาศขายเฮือนพร้อมออฟฟิศเพิ่นว่า เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาด โต้รุ่งครับ ไปครับมื้อนี้ก็เที่ยวตลาดโต้รุ่งอยู่ที่ด่านพรมแดน มากับ แม่โขงกับไอ้เต๋อนะครับ บ่าวเต๋อ
ตลาดแลงช่องเม็กครับ ตลาดแลงช่องเม็กอำเภอ
ด้านหน้าก็สิเป็นทางข้าม
ครับ ครับ
ปิ้งหนูครับ
ครับครับ โอ้ลูกชิ้นเนี่ย โอ้ปลาหมึกย่างครับพี่น้อง
หอมนะครับ
ต้มจืดค่ะ
หอมนะครับ
ค่ะ หอมอยู่ <laughs> ลองชิมบ่ล่ะคะ จักถุงข้าวผัดก็มีนะจ๊ะ มีก้อยหมู มีพะแนงหมู แกงเขียวหวาน ผัดผักรวมมิตรจ้ะ สุขภาพ
ข้าวผัดนี่จักบาทบ่ครับ
ข้าวผัดสี่สิบบาทค่ะ
เอากล่องหนึ่งครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
โอ้ นี่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ตักให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ข้าวผัดนี่ ด่านยังบ่เปิดเนาะครับเนาะ
อืม ยังค่ะ ยังบ่เปิด
อีกนานเนาะครับ
แต่ว่าของเพิ่นเอาไปส่งอยู่ แต่ว่าบ่
อ๋อ
บ่ บ่ทัน มีแต่ส่งของ มาแต่ไสคะนี่
มาแต่นครพนมครับ
โอ้ ไกล ทางพู้นน้ำท่วมบ่
บ่ครับ แต่ น้ำของขึ้นหลายอยู่ครับ อยู่นี่ท่วมบ่ครับ
อยู่นี่ท่วม ทางอำเภอเมืองท่วมค่ะ
โอ้ เมื่อกี้นี้ผมมาทางในเมืองแบบแจ้งอยู่เดะ
บ่ ท่วมเป็น เป็นบาง บางตำบลนะ
อยู่ทางโขงเจียมฝนตกบัดนี้ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ พี่น้องได้แนวกินแลงแล้วข้าวผัด ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
ปลาทูน้ำ แมงดาแล้วก็มีซุปมะเขือแล้วก็มีครับ เจียวเห็ดเฟืองเห็ดฟางพี่น้องนี่นี่ ชุดละสามสิบบาทครับ
มีหยังก็อ้ายนี่
เจียวเห็ดเฟือง เจียวเห็ดเฟือง ครับร้านขายเที่ยวพักนึ่งพักลวกนะครับ
เดี๋ยวเฮ็ดเฟืองนะ
ขายยังไงครับ ร่วมกินเป็นบ่นี่ ข้าวหมากกินเป็นบ่ เป็นเมา เอ๊ะยังเมา เมาเหรอ ข้าวหมากเลยเต้กินบ่
เอาเลยเจ้าเอาเลย
ข้าวหมากเต้ลองไหมยอดข้าวข้าวหมาก
ฮะ
ลองบ่
บ่ครับผมบ่กล้าผม
บ่กล้าอีกเต้บ่กล้ากิน
ลองแต่ รวงข้าว ข้าวหมาก
อาหารอีสานครับ
โอ้บักหุ่ง
ปลาน้อยออกมาดู
ห้าสิบบาทค่ะ
สองปลาน้อย ปลาสองน้อยครับ
ผักนี่ครับเนื้อโอ้หนังเค็มครับหนังควายด้วยครับ
ตลาดช่องเม็กอำเภอ
แนวยำ
จังหวัดอุบล
ดอกไม้ครับดอกไม้ไหว้พระ ตลาดก็ คนบ่ค่อยเดินครับโควิดยังบ่หมดหั้นนะ ปลาดุกปลาข่อครับปลาใหญ่ขนาดแม่เมื่อกี้นี้ บรรยากาศก็เงียบเหงาพอแรงนะครับ คนบ่ค่อยมาใช้จ่ายซับสอยนะพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบขี้หูดครับ
ที่ตลาดนะครับ อากาศเงียบเหงา
กบครับ กบใหญ่ขนาดไหน ท้องฟ้าครับคือฝนสิตกนี่ เห็ดเฟืองครับพี่น้อง
ใส่สาดก่อนเดี๋ยวน้ำมันมา ก็เลยนำมาเอาเปิด
ครับ ทางหน้าก็สิเป็น จุดผ่านแดนครับ ตมหั้นนะ ทันละเปิดครับเพิ่นว่า โควิดหลายครับโรคระบาด ยามนี้นะพี่น้อง ก็มีแต่พวกอันขนส่งสินค้าครับข้ามได้นะ รถอื่นข้ามบ่ได้ครับเพิ่นว่า ไส้กรอกครับพี่น้อง ไส้กรอกฮอตดอก
ช่องเม็กในช่วงนี้ครับ นั่นก็ขายพวกไส้กรอกอีสานครับนั่นน่ะ
แนวกินครับนี่
เดี๋ยวบอกเธอคือได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วได้หลายที
ถุงละซาวบ่ครับ อันนี้
ถุงละสี่สิบค่ะสองเจ้า
อ๋อ
<laughs>
ข้าวหยังก่อครับคืองามแท้นี่
ข้าวมะลิจ้ะ
มะลิร้อยห้าบ่ครับ
ฮะ
มะลิร้อยห้าบ่ครับ
ไม่มะลิมะลิแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลูก
อ๋อ
จ้ะ หอมมันใหม่ๆมันหอม
ครับ
ข้าวแม่ผัดข้าวมะลินะ
อันนี้บ่ครับ
อ่าข้าวมะลิผัด
อ๋อ กลับแล้วเด้อครับ
อ่าพะแนงค่ะ
โอ้ตุ๊กๆนี่พี่น้อง
ไปทางฝั่งสปป.ลาวได้
คักขนาดไหม
พี่น้องมาได้มาเลาะ
เมาขี้ข้ามเหล้าก็อยู่ครับพี่น้อง
จังหวัดสปป.ลาว
บรรยากาศครับเงียบเหงาขนาดไหม
อุ้ยแต่ก็ยังมีผู้สาวด้วย <laughs> สาวผู้สาวเลยนะพี่น้องเอาละนะครับผมกับต่อเต้ต่อพุ่ม แสดงลาพาจากกันไปแล้วล่ะครับเอาไว้พบพ้อกันใหม่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับ ก็มีแต่รถ ขนส่งรถ ขนสินค้าข้ามลาว การด่านก็ยังบ่เปิดครับ ก็มีแต่พวก ขนส่งสินค้าเนี่ยครับ ข้ามไปมา เอาละครับพี่น้องก็ตอนนี้ขอตัว กลับก่อนครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เต้ตะลอนทัวร์ครับ
อะไรบ้างเต้
บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบแน่
โอ้ คนหน่อยเนาะเต้เนาะ
แม่นครับ
คนหน่อยคนหน่อยตลาดก็เริ่มแบบ บ่ค่อยมีคนเนาะแต่ว่าแต่ว่าคนที่อยู่อาศัยก็ต้องออกมาหาซื้ออยู่ซื้อกินอยู่เดะ
บ่บ่ค่อยมี แม่นชีวิตก็ต้องเดินต่อไป
เพราะว่าหยังเออเพราะว่าต้องกินต้องอยากคือเก่านะครับ คือเกิดสถานการณ์หยังขึ้นก็ต้องมากินคือเก่า
โอ้ พี่น้องผู้สาวอุบล หันนะหันนะ เอา ขับขี่อย่างปลอดภัย พี่น้องเอ้ย อากาศยามแลงอะเงียบเหงาขนาด การด่านตอนนี้เป็นจั่งใด
สถานการณ์ด่านตอนนี้นะครับก็ยังปิดหรือว่าอัดให้การบริการกันอยู่นะครับ ยังบ่ได้เปิดให้บริการในด่านก็ได้ เงียบนะครับ เจ้าหน้าที่ยังเฮ็ดงานบ่ได้นะครับ
มีแต่รถ
การข้ามไปข้ามมาก็บ่ได้นะครับ ได้เฉพาะ
รถ
ในส่วนของ
คน
รถขนส่งโดยสาร ในเรื่องของขนส่ง
ขนส่ง
น้องครับ
พัสดุสินค้า
เดี๋ยวแซ่บตลาด
แม่นครับ
อหย่างต่างๆพวกนี้แหละครับ
ช่องเม็กครับ ไม้ละห้าบาทพี่น้อง
ก็ยังเฮ็ดงานอยู่ นะเจ้าหน้าที่ก็เฮ็ดงานคือปกตินั่นแหละแต่ว่า คนนี่บ่สามารถที่จะข้ามไปข้ามมาได้นะครับ คนไทยไปฝั่งลาวบ่ได้ คนลาวมาฝั่งไทยบ่ได้
มาพี่บ่ได้เนาะ
ได้แต่รถ
หิวข้าว
ขนส่งนะครับ ได้แต่รถขนส่งพี่น้องเอ้ย เอา
ไปไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ก็ขอตัวลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ